กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ แปด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีการปรากฏตัวของโรมันเลนแล้วก็ลีฟมอร์แกนนะครับที่มา SmackDown ในฐานะของแชมเปี้ยนรวมทั้งดรู แมคอินไทร์ครับจะซัดหน้ากับเชมัสในสัปดาห์นี้ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้นะที่นี้ที่สรุปช้า เพราะว่าหลังจากที่ไปปล้ำนะครับ on tour ที่อยุธยามาแล้วเนี่ยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำหลังจากนั้น และตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับเพิ่งจะฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็สามารถมาทำคลิปได้ตามปกติ ก็ยังไงขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย The Bloodline ซึ่งระหว่างเปิดตัวนะครับเทียรี่เนี่ยก็โผล่มาตรงทางเปิดตัวเหมือนกัน โรมันเลนนะครับบอกว่าเท็กซัสจงบูชาฉัน ตอนนี้เนี่ยมีเสียงเชียร์แปลกๆแถวนี้ แต่ยังไงก็เถอะเมื่อฉันก้าวเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยที่นี่จะมีค่ามากขึ้น นั่นหมายความว่าชีวิตของฉันตอนนี้เนี่ยมันดีมากๆ เพราะตอนนี้ฉันรับมือได้กับทุกอย่าง ฉันได้ตื่นสายๆ ไปยิม นั่งเครื่องบินส่วนตัว มาที่นี่อย่างสุขสบาย และมีความสุขมากในการมาโชว์ของตัวเองอย่าง SmackDown แต่ฉันเห็นว่าที่ปรึกษาของฉันเนี่ยดูอารมณ์เสีย ทำไมนายถึงดูกังวล หัวหน้าเผ่าของนายอยู่ที่นี่แล้ว ฉันจัดการทุกอย่างได้ นายไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น นายมีปัญหาอะไรที่กำลังกังวลอยู่ ไหนลองบอกมาสิ พอลเฮแมนบอกว่า ผมรักท่านมากท่านหัวหน้าเผ่า ผมรักอูโซด้วย แต่เรามีปัญหานิดหน่อย และปัญหานั้นก็คือบล็อกเลสเนอร์ ท่านหัวหน้าเผ่า ท่านคือสุดยอดของสุดยอด ไม่มีใครเทียบท่านได้อีกแล้ว ท่านครองแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี้ถึงสองเส้น แต่ปัญหาก็คือบล็อกเลสเนอร์ไม่เคารพในเรื่องนั้น มันต้องการโอกาสอีกครั้งกับโรมันเลน และครั้งนี้มันจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว มันจะกลับไปเป็นคนที่เอาชนะเดอะร็อก ทำลายสถิติของอันเดอร์เทเกอร์ ผมกลัวเหลือเกินว่าบล็อกเลสเนอร์จะเข้ามาก้าวก่ายกับพวกเรา ผมอยากจะเห็นท่านกระทืบบล็อกเลสเนอร์ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป ท่านอาจจะเคยกดมันนับสามก็จริง แต่ใน Last Man Standing ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม ท่านจะต้องเป็นคนที่น่าเกรงกลัวที่สุด โหดร้ายที่สุด รุนแรงที่สุด ฉุดกระชากลากถูทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการ เพื่อบอกกับทุกคนว่าท่านคือโรมันเลน หลังจากที่พูดจบและกราบไหว้กันอยู่นะครับ เทียรี่เนี่ยก็เปิดตัวออกมาวิ่งไปรอบๆเวทีก่อนที่จะแยกย้ายกัน ตัดภาพมาคู่หนึ่งนะครับจินเดอร์มาฮาวแชงกี้เจอกับไวกิ้งเรเดอร์นะครับ เป็นแมตช์เนื้อเรื่องที่ไม่มีอะไร คือเอาจินเดอร์มาฮาวมาให้ไวกิ้งเรเดอร์กระทืบบิวความโหดเฉยๆนะครับ ตอนจบเนี่ยไวกิ้งเรเดอร์ใส่ double team เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับนิวเดย์เนี่ยเปิดตัวออกมานิวเดย์บอกว่าไวกิ้งเรเดอร์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพวกนายกระทืบเรา ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกนายก็ออกมาอัดเรา แต่นายเห็นก้นงามๆของพวกเราไหม มันยังอยู่กับพวกเรา นั่นหมายความว่าพวกนายยังทำงานของพวกนายไม่เสร็จ โชคดีของพวกนายนะ เรามีตั๋วเตะตูดมาให้พวกนายด้วย เพราะงั้นคืนนี้พวกเราจะกระทืบพวกนายเอง นิวเดย์ขึ้นไปบนเวทีนะครับ แล้วก็โดนกระทืบอีกรอบหนึ่ง ตัดภาพมาที่กอนเทอร์นะครับ เปิดตัวออกมา Open Challenge ให้ใครก็ได้ออกมาท้าชิงแชมป์ ชินสุเกะนากามูระเปิดตัวออกมานะครับ แต่ว่าชินสุเกะนากามูระบอกว่า นายเนี่ยไม่อยากรับคำท้าจากฉันสินะ เพราะงั้น รูวิก ฉันขอท้านายให้มาเจอกันตอนนี้เลย คู่สองนะครับ ชินสุเกะนากามูระเจอรูวิกไคเซอร์ ตัวแมตช์ไม่ได้แย่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สนุกเท่าไหร่ การต่อสู้มันค่อนข้างโอเคนะ มีการพลิกไปพลิกมาใช้ได้ แต่ความรุนแรงมันน้อยไปค่อนข้างแบบมากๆเลยทุกคน มันดูไม่มีความดุเดือดในการต่อสู้เท่าไหร่นะครับ หลายช็อตที่เห็นอย่างชัดเจนว่าแบบมันไม่ได้โดนอ่ะ มันทำให้บรรยากาศต่างๆในแมตช์เสียไปพอสมควร คือช่วงที่ควรจะได้เชียร์มันกลับไม่ได้เชียร์เพราะว่า damage มันไม่ถึง มันก็เลยทำให้คนดูไม่อินกับแมตช์นะครับ ตอนจบนะครับชินสุเกะนากามุระเนี่ยใส่คินชาซากดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับกุนเทอร์ลงโทษรูวิกด้วยการตบไป สาม ที ตัดภาพมาที่ลีฟมอร์แกนเปิดตัวออกมานะครับลีฟมอร์แกนบอกว่า นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าฉันเนี่ยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับที่นี่ ฉันรู้ว่ามันจะถูกพรากไปจากฉัน แต่ฉันจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้ เพราะไม่มีใครต้องการแชมป์เส้นนี้ไปมากกว่าฉันอีกแล้ว ฉันฝันถึงสิ่งนี้มาตลอด ถึงแม้ฉันจะเคยคิดว่าฉันอาจจะมาไม่ถึงที่นี่ แต่ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว อย่างที่จอห์นซีน่าเคยพูด ไม่ยอมแพ้ นาทาเลียเปิดตัวออกมานะครับ นาทาเลียบอกว่าลีฟ ฉันก็มีความฝันเหมือนกันนั่นแหละ ความฝันของฉันก็คืออยากให้เธอหุบปากซะ เธอได้เป็นแชมป์ก็เพราะฉัน เธอจะเล่าเรื่องยังไงก็ได้ แต่เรื่องของเธอมันจะจบลง และมันจะจบลงในซัมเมอร์สแลม เธอไม่สามารถเอาชนะรอนด้าได้ ถ้ารอนด้าพร้อมที่จะปล้ำ ถึงแม้ฉันจะแพ้มาก่อน แต่ฉันก็โคตร enjoy กับเสียงกรีดร้องของรอนด้าเราซี่ รอนด้าเราซี่เปิดตัวออกมานะครับ รอนด้าเราซี่บอกว่าลีฟ ยินดีด้วยนะที่เธอ cash in ใน Money in the Bank ได้ มันโอเคกับเรื่องนั้น แต่ฉันอยากจะบอกว่าเธอจะต้องเรียนรู้อีกเยอะ เพราะการป้องกันแชมป์เนี่ยมันยากกว่าการได้แชมป์ เนตตี้ ฉันได้ยินว่าเธอเนี่ยสนุกกับการหักเข่าของฉันอย่างนั้นน่ะ ถึงวันนี้ฉันจะไม่ได้แต่งตัวมา แต่คนดูทั้งหลายเนี่ยอยากเห็นฉันกระทืบนาทาเลียไหม และตอนนี้เนี่ยฉันว่าพวกเขาอยากที่จะเห็นฉันกระทืบเธอ นาทาเลียเข้าไปอัดรอนด้าเราซี่นะฮะ ก่อนที่ลีฟมอร์แกนเนี่ยจะมาจัดการนาทาเลียออกไป ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับรอนด้า เราซี่เจอกับนาทาเลีย ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือมันพยายามแสดงให้เห็นว่าแม้รอนด้า เราซี่เนี่ยจะยังเจ็บเข่าอยู่ แต่ก็ยังสามารถเล่นงานนาทาเลียได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เล่นงานเข่าไปเรื่อยๆ จนนาทาเลียเนี่ยยอมแพ้ในที่สุด แต่ความแปลกประหลาดของแมตช์นี้นะฮะก็คือรอนด้า เราซี่ที่เจ็บเข่าดันไล่เตะนาทาเลียทั้งแมตช์ทุกคน ทั้งๆที่ขาตัวเองเนี่ยบาดเจ็บอยู่นะครับ รวมทั้งแมตช์นี้เนี่ยไม่ค่อยมีท่ามวยปล้ำสักเท่าไหร่ แล้วก็นาทาเลียแทบจะไม่ได้ตอบโต้เลยนะครับ ตอนจบเนี่ยรอนด้า เราซี่ใส่ ankle lock เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ดรู แมคอินไทร์นะครับ ถูกถามว่าเขาเนี่ยจะเจอกับโรมันเรนเพื่อเป็นการชิงแชมป์เนี่ยจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ดรู แมคอินไทร์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่และน่าตื่นเต้นมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นใครที่ก้าวออกมาจาก Summer Slam ในฐานะของแชมเปี้ยน ไม่ว่าจะเป็นโรมันเรน บล็อกเลสเนอร์ หรือแม้กระทั่งเด็กอมมืออย่างเทียรี่ ฉันก็จะจัดการมันและคว้าแชมป์มาให้ได้ กลับมาที่คืนนี้ฉันจะต้องเจอกับเชมัส ครั้งแรกที่ฉันสู้กับมันเนี่ยตอนที่มันอายุ สิบเก้า แต่ฉันคิดว่ามันอายุ สี่สิบ กว่าซะด้วยซ้ำ ฉันรู้ว่าพวกมันเนี่ยจะมากัน สาม คนเพื่อเอาชนะดรู แมคอินไทร์ แต่ฉันก็มี สาม เหมือนกัน สาม สอง หนึ่ง บูม ตัดภาพมาที่แม็กซ์ดูปรีนะครับ แม็กซ์ดูปรีบอกว่าขอบคุณทุกคน การเปิดตัวของพวกเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จและเป็นกระแสอย่างมากในสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้เรามีสิ่งอื่นๆที่สวยงามมานำเสนอทุกๆท่าน นั่นคือ สองพันยี่สิบสอง Tennis Collection และชายคนแรกที่จะมาเผยความงามของเขา มาเซ มาเซเปิดตัวออกมาโพสท่านะครับ และคนต่อไปชายผู้ที่ทำให้เกมของเทนนิสมีความสง่างามเสมอ แมนสวา แมนสวาเปิดตัวออกมาโพสท่านะครับ แม็กซ์ดูปีบอกว่า นี่คือความงามของ Maximum Male Model ถ้าพวกคุณอยากจะมีความสวยงามเช่นนี้ พวกคุณสามารถเข้าร่วมได้ใน maximum male model dot com แต่ถ้าพวกคุณรู้สึกว่าไม่สามารถสวยงามได้เท่ากับมาเซและแมนซัว พวกคุณก็ไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะพวกเขาเนี่ยคือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของ Maximum Male Model แต่ภาพมาที่เทียรี่นะครับ เทียรี่บอกว่า ฉันคือเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ที่อายุน้อยที่สุด ฉันกะว่าฉันจะ cash in กับบล็อกเลสเนอร์หลังจากที่มันหยาบคายกับฉัน แต่ฉันก็อยากจะ cash in กับโรมันเรนด้วยเหมือนกัน ผู้คนไม่ชอบฉัน แต่ฉันชอบที่พวกเขาไม่ชอบฉัน ความจริงที่พวกนายจะได้เห็นคือฉันจะเป็นคนเอาชนะโรมันเรน หลังจากที่บล็อกเลสเนอร์กับโรมันเรนกระทืบกันไปทั่วสนาม โรมันเรนจะซวยแน่ เพราะเขาจะเสียแชมป์ให้กับบล็อกเลสเนอร์หรือกับฉันก็แค่นั้น แมดแคปมอสเข้ามาในฉากนะครับ แมดแคปมอสบอกว่าหมาในปากมันเยอะน่าดู ฉันว่าจะเอาออกจากปากมันสักหน่อย ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ อาริยาเปิดตัวมารอปล้ำ เลซี่แวนเปิดตัวออกมานะครับ แต่ว่าคนเชียร์ไม่ดังก็เลยกลับไปเปิดตัวใหม่อีกรอบ หลังจากที่เดินขึ้นมาบนเวทีเนี่ย เลซี่แวนบอกว่า ก่อนจะเริ่มเนี่ยฉันอยากจะพูดอะไรสักหน่อย นั่นคือสิ่งที่ฉันได้ตอนเปิดตัวอย่างนั้นเหรอ พวกคุณทุกคนไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้หรอกว่าฉันผ่านอะไรมา พวกนายทุกคนรู้ว่าฉันผ่านอะไรมาบ้างเพื่อช่วยเหลือพวกนาย และพวกนาย react กับฉันแบบนี้เนี่ยเหรอ พวกนายรู้ไหมว่าผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยจัดการพวกนายได้ เพราะว่าพวกนายเนี่ยมันกระจอกเกินไป ฉันคือผู้หญิงที่สามารถจัดการพวกนายทุกคนได้ ความจริงมันโหดร้าย แต่เมื่อเลซี่อีแวนเปิดตัว พวกนายควรจะยืนเพื่อทำความเคารพ แต่พวกนายทำไม่ได้ ทำไมเหรอ เพราะว่าพวกนายกินไก่แล้วก็ป๊อปคอร์นเยอะเกินไปจนยืนไม่ขึ้นหรือไง พวกนายมันน่าขยะแขยง ฉันคือฮีโร่ของอเมริกา ฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกนาย และฉันได้รับสิ่งที่ไม่สมควรได้อย่างนั้นเหรอ และฉันไม่มีสิทธิ์ได้รับสิ่งที่ฉันสมควรได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าพวกนายไม่ให้สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันขอให้พวกนายตกนรกไปซะให้หมด เลซี่อีแวนจะเดินกลับไปหลังฉากนะครับ แต่อาริยาที่เป็นคู่หูของเธอเนี่ยรั้งเอาไว้ เลซี่อีแวนก็เลยตบอาริยาหงายท้องไป ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ ดีอูโซเจอกับลอสโลโตริออส ตัวแมตช์โอเคเลยครับ มีจังหวะเร็วที่ดี มีความพลิกไปพลิกมาที่ดีนะครับ คือตอนแรกไม่คิดว่ามันจะออกมาดีแหละ แต่มันออกมาดีเกินคาดนะครับ มีจังหวะดีๆ แล้วก็น่าสนใจพอสมควร แต่ว่าเอาจริงๆมันค่อนข้างน่าเสียดายที่แมตช์เนี่ยมันสั้นไปนิดนึง ตอนจบนะครับ ดีอูโซเนี่ยใส่ The วัน ดี กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ ดีอูโซถูกถามเรื่องเอาชนะ Street Profits ได้อย่างไร ทั้งๆที่ไหล่ของมอนเทสฟอร์ดเนี่ยยังยกอยู่นะครับ ดีอูโซบอกว่าพวกเราดูเป็นแชมป์ที่กระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเราจัดการกับพวกมันและนับ หนึ่ง สอง สาม ถ้าจะบอกว่าเป็นความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของกรรมการไม่ใช่ของพวกเรา และถ้าพวกมันอยากจะเจอกับพวกเราอีกรอบเนี่ยก็ไม่มีปัญหา เพราะ Street Profits เนี่ยมันคือหมายเลขสอง และพวกเราคือ The One ตัดภาพมาคู่ ห้า นะครับ ดรูว์แมคอินไทร์เจอกับเชมัส ก่อนเริ่มแมตช์เนี่ยเชมัสออกมาบอกว่า ฉันคิดว่ามันดีนะ ที่พวกเราเนี่ยจะได้เจอกัน และฉันคิดว่าคนชนะเนี่ยควรจะได้รับสิทธิ์ชิงแชมป์ไปเป็นของตัวเอง แต่ว่า <coughs> เหมือนกับว่าฉันเนี่ยสงสัยจะเป็นโควิดว่ะเพื่อน <coughs> วันนี้ฉันเลยไม่ปล้ำดีกว่า ฉันก็เลยส่งตัวแทนไป ตัวแทนของฉันก็คือบุช คู่ ห้า ก็เลยกลายเป็นดรูว์แมคอินไทร์เจอกับบูชนะครับ ตัวแมตช์ดุเดือดดีครับ สนุกเลย แต่ว่าสั้นมากทุกคน สั้นแบบ สอง นาทีจบเลยอ่ะ ซึ่งน่าเสียดายมากนะครับ ถ้าแมตช์ยาวกว่านี้สักหน่อยเนี่ย มันก็จะน่าสนใจแท้ๆ ตอนจบนะครับ ดรูเนี่ยใส่เคมอกดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ เชมัสขึ้นมาหาเรื่องดรูว์แมคอินไทร์ แต่ดรูเอาดาบไล่ฟันหนีไปนะครับผม สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เทียรี่เนี่ยออกมากวนประสาทโรมันเรน เหตุการณ์ที่สอง เลซี่อีแวน turn heel เพราะว่าไม่มีคนเชียร์นะครับ และเหตุการณ์ที่สาม ดรูว์แมคอินไทร์เอาดาบมาไล่ฟันเชมัส สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกจินเดอร์มาฮาวแชงกี้เจอกับไวกิ้งเรเดอร์นะครับ ไวกิ้งเรเดอร์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สอง ชินสุเกะนากามูระเจอกับรูวิกไคเซอร์นะครับ ชินสุเกะนากามูระสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สาม รอนด้าราวซี่เจอกับนาทาเลียนะครับ รอนด้าราวซี่เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ ดิวโซครับเจอกับลอสโลโตริออส ดิวโซสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ห้าครับ ดูมี่ไทยเจอบุช ดูมี่ไทยเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในสัปดาห์นี้นะครับเป็นเนื้อเรื่องซะเยอะทุกคน แมตช์ที่เป็นแมตช์จริงจังเนี่ยมันค่อนข้างสั้นไปหน่อยนะครับถือว่าน่าเสียดายเลยอะแท็กทีมวันนี้เนี่ยดูดีเลยนะครับเพราะว่ามันมีจังหวะพลิกแพลงอะไรมากพอสมควรคือมันมีจังหวะสวนกลางอากาศเยอะอะมันก็เลยน่าสนใจแต่ว่าแมตช์มันสั้นไปหน่อยนะครับคือกำลังจะสนุกเลยแล้วก็อยู่ดีๆก็จบแมตช์ไปซะดื้อๆก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดายของดูไม่ไทยเองก็เช่นกันนะครับคือแมตช์มันอัดกันหนักดีอ่ะจังหวะเข้ามาป่วนก็ดูดีครับแต่ว่าแป๊บเดียวจบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายสำหรับตัวแมตช์ ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับเทียรี่ก็โอเคนะในสัปดาห์นี้คืออย่างน้อยเนี่ยก็ยังได้ออกมาป่วนในฐานะของเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank แหละนะครับคือไม่ได้ปล่อยจางไปดื้อๆแบบว่าปล่อยให้โรมันเรนนอนอยู่ที่บ้านเลยแล้วก็ให้มันถือกระเป๋าไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยยังได้ออกมาโม้อะยังออกมาแบบเฮ้ยได้เผชิญหน้ากับโรมันเรนในแบบของตัวเองมาเดินกวนตีนหน่อยดูยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยนะครับคือมันเข้ากับ character ดีแล้วก็ดูมี moment ที่เหมาะสมที่จะเป็นของ Money the Bank นะครับผมส่วนในด้านของแชมป์อินเตอร์เนี่ย ผมรู้สึกงงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นออกมา Open Challenge แล้วก็ไม่เอา เปลี่ยนคนเจอแทนอารมณ์แบบเฮ้อแกไม่เหมาะกับการชิงแชมป์หรอกนะไอ้น้อง ก็อยู่ดีๆมึง Open Challenge ไม่ใช่เหรอ มึง Open Challenge นี่ก็ไม่ต้องเหมาะสมก็ได้นี่ แล้วก็ถ้า Open Challenge แล้วไม่รับคำท้ามึงจะ Open Challenge ทำไมวะ นึกออกไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยใช้คำว่า Open Challenge มันก็ควรที่จะ Open Challenge ไงคือใครก็ได้ใครก็ได้ และชินสึเกะนากามูระไม่เหมาะกับแชมป์อินเตอร์ฮัลโหลโทษทีอะไรวะเนี่ย นะครับแต่ว่าก็โอเคถือว่าเป็นแมตช์เดบิวต์ลูบิกไคเซอร์ที่ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ว่าตัวผมรู้สึกว่ามันแย่ไปหน่อย มันแย่ไปในแง่ที่ว่าตัวแมตช์มันไม่ได้ดุเดือดนะครับ อย่างที่สองก็คือแมตช์มันสั้นไปนิดนึงแล้วก็ลูบิกไคเซอร์เนี่ยไม่ค่อยจะได้โชว์ของเลยส่วนใหญ่จะรับมือรับตีนนากามูระเป็นหลักนะครับก็ อาจจะเป็นเนื้อเรื่องแหละนะครับเพื่อความใช้คำว่าอะไรอ่ะโชว์ความเป็นระบบระเบียบเนี่ยอ่ะถ้านายแพ้นายต้องโดนลงโทษนะก็ถือว่าเป็น segment ใหม่ที่ที่โผล่ขึ้นมาก็เป็นแมตช์เนื้อเรื่องนั่นแหละครับก็เลยไม่ได้มีอะไร ในด้านของรอนด้าเราซี่กับนาทาเลียนะครับผมอันนี้คืองงเลยเพราะว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยรอนด้าเราซี่เจ็บเข่านะแต่ว่าตอนเปิดตัวออกมาเนี่ยเดินปกตินะแต่พอขึ้นเวทีปุ๊บเหมือนนึกได้อ๋อกูเจ็บเข่าด้วยว่ะเดินกระเพกเลยออกแอกออกแอกออกแอกตอนจะปล้ำปุ๊บเตะยับและเป็นข้างที่เจ็บด้วยนะฮะเจ็บข้างขวาเดินกระเพกข้างขวาครับปาบปาบไล่เตะนาทาเลียทั้งแมตช์นาทาเลียก็เจ็บเว้ย นาทาเลียเจ็บแทนกลายเป็นว่าโหนาทาเลียเจ็บขามากเพราะว่าโดนเตะแล้วก็โดน ankle lock ไปสามทีแล้วก็แพ้ไปซะดื้อๆ คือเอา อะไรวะ เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่ที่ต่อกันไปแหละ เพื่อให้นาทาเลียโผล่มาใน SummerSlam แล้วก็ทำให้รอนด้าเราซี่แพ้นะครับลีฟมอร์แกนก็ก็จะได้ครองแชมป์กันต่อไปนะครับผม คือการ rematch อ่ะมันต้องมีอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าคงไม่อยากให้ลีฟมอร์แกนเสียแชมป์อ่ะก็เลยอาจจะใช้วิธีนี้นะครับผม แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า SummerSlam มันอาจจะมีการ comeback ของใครสักคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็ลีฟมอร์แกนอาจจะไปเสียให้กับคนคนนั้น อาจจะเป็นเบลลี่หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นชาร์ลอตแฟลร์ก็ต้องติดตามกันนะครับ สำหรับในเรื่องของ The Uso กับ Street Profit เองเนี่ย ก็มองว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะ คือตอนแรกเนี่ยฉายในศึกใหญ่เลย เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรเยอะ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นการสัมภาษณ์หงอยๆเฉยๆอะไม่ได้มีการบิวอะไรเลย นะครับ เรารู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องเป็น Street Profit ออกมาโวยวายก่อนหรือเปล่า นะครับ อาจจะมี Exclusive Content หลังหลังจากจบแมตช์แหละ แต่เรารู้สึกว่าก็มันไม่ได้ชัดเจนอะไรอะ่ะ เราเรารู้สึกว่า Street Profit ควรจะออกมาโวยวายแบบจริง ๆ จังๆ ก่อนว่าแบบ เฮ้ย ฉันไม่ได้แพ้อะไร ฉันยกอยู่ ขอ rematch อีกรอบหนึ่งอะไรแบบนั้น แล้วก็ ค่อยมาพูดถึง The Uso นะครับ แต่ว่านี่กลายเป็นว่าสัมภาษณ์แชมป์แล้วก็จบไปเลยแบบ อ้าว เจอกับกูใน SummerSlam ก็ได้แล้ว แต่มีโจทย์ไม่ต้องมีจำเลยนะครับ ก็พูดพูดไปแล้วก็จบไปเลย ก็เลยค่อนข้างที่จะงงนิดหนึ่งนะครับ ส่วนในด้านของการ turn heel ของ Lacey Evans นะครับผมอันนี้เนี่ย โดยส่วนตัวผมผมเห็นด้วยกับอันนี้นะ ผมเห็นด้วยกับการ turn heel เพราะอะไรทุกคน คืองี้ครับ เรารู้สึกว่า character ของของทหารในอเมริกาเนี่ยมันใช้ได้ แต่ว่ามันไม่สามารถต่อยอดได้ทุกคน เหมือนกับว่า โอเค อเมริกาเนี่ยเขาเขาจะค่อนข้างใช้คำว่าอะไร hype หรือว่าหรือว่าชื่นชมกับทหารที่ออกไปรบ เขาจะให้เกียรติกับทหารเหล่านี้มากนะครับ เพราะว่าทหารเหล่านี้เนี่ยไปรบส่งในสงครามเพื่อปกป้องประเทศชาติอะไรเงี้ย พอกลับมาเขาก็จะได้แบบการเชิดชูใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ย พอมันเป็นทหารที่ทุกคนเชิดชูอ่ะ จะเอามาแพ้มันก็ไม่ได้ ใช่ไหม แล้วก็ จะต่อเนื้อเรื่องก็ยาก เพราะว่าไม่รู้จะไปต่อเนื้อเรื่องกับคนอื่นยังไง นึกออกไหมทีนี้เนี่ย การต่อเนื้อเรื่องใน character ของเลซี่แวนที่เป็นทหารเนี่ย คู่ต่อสู้เนื้อเรื่องมันก็มันมันก็มีไม่กี่เรื่องหรอกครับอ่ะ respect ใช่ไหมอ่าดูถูกคนไปรบ ดูถูกประเทศชาติ ซึ่งเนื้อเรื่องพวกนี้ wwe แม่งไม่ทำอยู่แล้ว นะครับเขาเอา character นี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เลซี่แวนเปิดตัวแล้วให้คนเชียร์แค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ turn heel ซะกลับมาเป็น character เดิมนะครับ แล้วก็การถือแชมป์ของของลีฟมอร์แกนเองก็มีผลกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยรอนด้าเราซี่เนี่ยถือแชมป์ก็จริง แต่ว่ารอนด้าเราซี่ไม่เป็นประเภทแบบว่า มึงเป็นคนดีกูก็สู้ได้ มึงเป็นคนร้ายกูก็สู้ได้นึกออกไหมแต่ลีฟมอร์แกนเนี่ยเวลาเจอกับพระเอกนางเอกด้วยกันเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่ได้เพราะความเป็น face มันชัดมากสำหรับลีฟมอร์แกน นึกออกไหมครับถ้าถ้าลีฟมอร์แกนไปเจอกับ face เหมือนกันแล้วคนเสือกเชียร์อีกฝั่งนึงเยอะกว่าเรียบร้อยเจงกระบงนะฮะก็เลยต้องเอาเลซี่แวนที่คนกำลังเชียร์เนี่ย turn heel ซะกลายเป็นตัวโกงอีกสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมาเจอกับลีฟมอร์แกนหรือว่าเจอกับคนอื่นๆหลังจากนี้ นะครับผมก็อาจจะกลายเป็นว่าเอ้ยฉัน ไม่สนใจแล้วฉันทำเพื่อพวกนายมาอย่างเต็มที่แล้วพวกนายก็ไม่เชียร์ฉันช่างแม่งกูกลับมาเป็น คนธรรมดาดีกว่าแล้วก็สู้กับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนในเรื่องของดรู แมคอินไทร์กับเชมัสอันนี้คือ คืองงเลย คือคือ blank เลยนะครับอารมณ์คือแบบอ่ะมึงมึงรอจะชิงศึกใหญ่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวมึงก็ได้ชิงแชมป์ในใน Clash to the Castle ใช่ไหมล่ะก็อ่ะมึงก็ไม่ต้องทำอะไรก็ตีไปเรื่อยนึกอะไรไม่ออกมึงก็อ่ะตีกับเชมัสไปก่อนตีไอ้บุชเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามึงก็เจอริชฮอลแลนด์ใช่ไหมพอมึงเจอริชฮอลแลนด์จบเดี๋ยวมึงก็ไปเจอเชมัสในซัมเมอร์สแลมนะชนะเชมัสแล้วเดี๋ยวกูนู่นไปเนื้อเรื่องของแชมป์จบ เส้นทางของดรู แมคอินไทร์แม่งดูแบบ คือด้วยความที่แม่งเก่งมากทุกคนแม่งมีความเป็นพระเอกมากแม่งก็เลยกลายเป็นว่า แพ้ไม่ได้อย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองมันไม่ได้มีมิติแล้วอะมันต้องเอาตัวที่แบบ เป็นตัวโกงจริงๆพูดเก่งๆมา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 เจอกับกับดรู แมคอินไทร์แล้วต้องทำให้แมตช์ดีแล้วก็ต้องต้องไม่กระจอกเกินไปด้วยซึ่งเชมัสแม่งก็เข้าแก๊ปเพราะว่าตัวแม่งใกล้ๆกันนึกออกปะเวลาสองคนนี้เจอกันบ่อยๆก็จะสนุกอยู่แล้วแต่เราก็รู้สึกว่า ตัวของของดรู แมคอินไทร์อ่ะมันมัน มันมีความ ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวมันมีความเป็นเส้นตรงมากไปหน่อยซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ได้น่าสนใจมันเป็นพระเอกของสมาคมก็จริงแหละแต่มันดูไม่มีเนื้อเรื่องอะไรจริงๆจังๆเลยตีอยู่กันเนี่ยไอ้บุชไอ้ไอ้ริชฮอลแลนด์ตีกันอยู่น้องแนงน้องแนงน้องแนงเนี่ย ตั้งแต่ย้ายมาจาก Raw มา SmackDown เนี่ยดรู แมคอินไทร์ก็ถูก drop ลงมาพอสมควร นะครับเข้าใจแหละว่ามันไม่ได้มีแชมป์ให้ชิงแต่ว่าตอนอยู่ Raw มึงก็ชิงแต่แชมป์อ่ะนึกออกไหมอารมณ์ประมาณแบบมึงอยู่ Raw มึงชิงแชมป์สี่เที่ยวห้าเที่ยวเจอบ๊อบบี้แลชลีย์อัดกันอยู่ยับยับสองคนน่ะแล้วพอมา SmackDown ก็เนี่ยเพิ่งจะได้ชิงแชมป์ ก็รอดูกันต่อไปครับตอนนี้มันยังคงไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องหลักของเขาแหละเนื้อเรื่องหลักของเขาน่าจะเริ่มขึ้นหลังจากช่วงเอ่อหลังจากจบ SummerSlam นี้แหละนะครับเพราะว่าก็ศึกใหญ่ต่อไปก็จะได้ชิงแชมป์แหละมันก็น่าจะต้องเดินเรื่องในช่วงนั้นสัปดาห์นี้ก็ดรู แมคอินไทร์ไล่กระทืบคนไปก่อนครับแต่ว่ามุมนึงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้เป็นคนปิดโชว์อ่ะนึกออกปะ ปิดโชว์เอาดาบมาไล่ฟันอีกแล้วเชือกขาดอีกแล้วทุกคนแมตช์สองนาทีเอาดาบมาไล่ฟันกันจนเชือกขาดบ้าหรือเปล่า ทำไมพี่ไม่ไม่แบบ เออ อย่างน้อยมึงเจอเชมัสไปเลย หรือเจอบุชนี่แหละ แต่ว่าทำแมตช์ให้แม่งสนุกหน่อย ห้านาที สิบ นาที ผมว่าแม่งไม่เกินความสามารถของคนพวกนี้หรอก เก่งจะตายห่า เนื้อออกปะ แต่แม่งกลายเป็นว่าสู้กันสองนาที บุชจบแบบแบบสู้ไม่ได้เลยทุกคน ตัวเล็กล็อกล็อกโดนโยนสองท่า แล้วก็เคมอจบตู้มแพ้ เราแบบเอ้า ไม่สู้กันให้สนุกหน่อยวะ <laughs> นะครับ คือเพราะเพราะว่าเราอ่ะรู้สึกว่าตอนเริ่มมันเดือด ไอ้บุชมันมีลูกบ้าของมันนึกออกไหมพีดันน่ะ แม่งแม่งโดนได้เจ็บได้มันมีความความ aggressive ของมันน่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเจอดูไม่ไทยสู้กันจริงๆ มันก็น่าจะสนุกนะเว้ย แป๊บเดียวแพ้ซะอย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ แมตช์สองแมตช์ tag team กับดูไม่ไทยเป็นเป็นสองแมตช์ที่ผมค่อนข้างที่จะเสียดายแบบจริงๆ จังๆเลยล่ะ เพราะเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแมตช์ที่ดีไง ไม่ใช่อาจจะจากที่เห็นน่ะ มันเป็นแมตช์ที่ดีไง มันเป็นแมตช์ที่น่าสนใจนะเว้ย แม่งเสือกมี airtime สั้นทั้งคู่ โอ้โห น่าเสียดายมากๆ นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ในสัปดาห์นี้นะฮะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ทำค่อนข้างช้านะครับ แล้ว Raw เนี่ยก็จะเป็นพรุ่งนี้ แล้ว aew เนี่ยก็จะเป็นวันศุกร์นะฮะ ก็ขออนุญาตเลื่อนทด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 ไปก่อนนะครับผมยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะฮะ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ